รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฉันจะไปค้น
รายการคนค้นคนครับคืนนี้ยังอยู่กับคนค้นคนเพื่อผู้พิทักษ์ ผืนป่าสุดท้ายอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับกับภารกิจเพื่อผู้พิทักษ์ป่าชีวิตของข้าเพื่อป่าของไทยนะครับซึ่งหลังจากที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนอกจากจะทำให้เราเกิดชุมชนเพื่อผู้พิทักษ์ซึ่งตอนนี้ใน Facebook ของเรามีแฟนเพจมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนแล้วนะครับยังทำให้ เกิดกระแส นะครับการสนับสนุนการทำงานทั้งให้กำลังใจแล้วก็บริจาคข้าวของเครื่องใช้นะครับให้กับผู้พิทักษ์ป่ารวมไปทั้งการสั่งซื้อเสื้อยืดแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำเงินรายได้นะครับไปมอบให้กับผู้พิทักษ์ป่านอกจากจะซื้อกันไปแล้วก็ยังจะถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งโพสต์กันมานะครับก็เกิดเป็นกระแสขึ้นนะครับอย่างน่าชื่นใจทีเดียวนะครับ แต่ที่ผมชื่นใจมากแล้วก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็คือว่า ตอนนี้ได้เกิดมีท่านผู้ชมนะครับรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็เดินทางไปหาผู้พิทักษ์ป่าณที่ทำการอุทยานต่างๆนะครับนำเอาข้าวของเครื่องใช้ของกินถ่านไฟฉายอะไรสารพัดเลยนะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้พิทักษ์ป่าซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็สำคัญนะครับแต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือได้พบปะได้พูดคุยกับผู้พิทักษ์ป่าด้วยตัวของท่านเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นพลวัต ที่เกิดขึ้นจากการที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรร่วมกันนะครับแล้วสังคมก็กำลังที่จะเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ มีเป้าหมายในการที่จะดูแลรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของเราไว้นั่นเองนะครับ เอาละครับมาถึงเรื่องราวของการติดตามการทำงานของผู้พิทักษ์ป่าเพื่อค้นหาความจริงจากป่าทับลานในวันนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากท่านผู้ชมได้ชมรายการคนค้นคนในวันนี้ท่านผู้ชมจะพบคำตอบอย่างแน่นอนครับว่าทำไมเราถึงต้องลุกขึ้นมาช่วยกันให้กำลังใจและสนับสนุนการทำงานของผู้พิทักษ์ป่า ที่ตอนนี้ เรานั่งคุยกันอยู่ กลางทุ่งงูเหลือมนะครับ ซึ่ง ล้อมรอบเนี่ยเป็นป่า แล้วก็สองข้างเนี่ยเป็นเส้นทางขนไม้
ใช่ครับ
<laughs> นะฝั่งนั้นนี่ก็เป็นเส้นทางที่เห็นรอยล้อรถชัดเจน ซึ่งคืนนี้เหมือนกับเรานอนอยู่ซุ่มอยู่ในป่า
ซุ่มอยู่
นะครับเขารู้ไหมครับนี่ว่าเราเข้ามาพวกที่อยู่ข้างใน
ถ้าข้างในผมเชื่อว่ายังไม่รู้ครับ
อืม
ถ้าที่ใกล้ๆเนี่ยที่ได้ยินเสียงฮอเนี่ยอาจจะได้อาจจะรู้แต่ข้างในเนี่ยผมเชื่อว่าไม่รู้ฮะ
อ๋อ ก็ คิดว่าไอ้ที่เราเจอวันนี้เนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ แค่
ครับ
เจอสองแผ่นเนี่ยไม่มีทางครับคนหนึ่งไม่ตอนหนึ่งทีมไม่ไม่ทางจะขนสองแผ่นได้น่าจะ ยี่สิบแผ่นขึ้นไม้เป้นะฮะถ้าเป็นไม้เป้
อ๋อตามความเป็นจริงก็คือขณะที่เรานั่งอยู่ที่เนี่ยข้างในก็คือมีการตัดกันอยู่ ตลอดเวลา
ก็ยังมีครับยังมีแต่เรายังไปไม่ถึงจุดครับ
คน ที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเราไม่สามารถไประงับ ไอ้การตัดนั้นได้
เพราะแหล่งไม้มันอยู่ไกลเกินที่เราจะเดินเท้ามาสองวันใช่ไหมระหว่างสองวันที่เราเดินมาเนี่ยเราสวนกับผู้ต้องหาเราก็ต้องจับกุมก่อน
ครับ ครับ
จับกุมเสร็จเราก็ต้องแบกไม้ลงไป
ลงไป
ครับ
ข้างในก็
ข้างในก็ยังตัดกันอยู่ครับเพราะทุกวันนี้เราจับได้เฉพาะที่เป็นไม้ไม้ที่แปรรูปแล้วทั้งนั้นเราไม่สามารถจะป้องกันได้จริงๆเพราะพื้นที่กว้างใหญ่
ก็ทำกันอยู่ อืม ครับ
ต้นไม้มันก็ขึ้นกระจายอยู่ทั่ว
กว่าเราจะเดินเข้ามาถึง ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน ครับ อืม
นั่นคือปัญหาของเราครับการติดต่อสื่อสารก็ทำไม่ได้เลยตรงนี้จากจุดนี้ไม่ไม่สามารถติดต่อใครได้เลย
ครับ อืมนี่ตัดขาดจากโลกภายนอกเลย
ครับนอกจากจะเดินไปอีกสัก เอ่อสักวันหนึ่งถึงจะเจอที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าวิทยุได้ครับ
สักวัน
ครับใครเคยอยู่ตั้งแต่สมัยที่ มันยังไม่มีการ ตัดไม้พยุงกันบ้างไหมครับ
สมัยปีสามสี่สามห้าไม้พยุงยังไม่มี
ตอนนั้นยังไม่
ยัง ยังไม่มีการ
ไม่มีค่า
ยังไม่มีค่า
ครับ ส่วนมาก จะเป็นไม้มะค่าโมง
อืม
ไม้แดง
ครับไม้แดงไม้ประดู่ครับ
ครับ
หลักๆจะเป็นไม้ไม้ไม้มะค่าโมง
ก่อนไม้พยุงนี่เป็นไม้กฤษณา
และตอนนี้
สิบห้าปี ก็
กฤษณาในนี้เป็นไงฮะ
ณปัจจุบันนี้ไม่เห็นต้นไม้หอมเลย
คือชะตากรรมมันก็คือถึงแม้ว่าเราจะจับได้อยู่ตลอดแต่ว่ามันก็หมดไปโดยตลอด
ครับ
หมดครับหมด
แล้ววันหนึ่งมันก็จะไม่เหลือ เหมือนอย่างไม้กฤษณา พยูงก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้าหากว่า
คิดว่าน่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ถ้ามันหมดไปนี้แล้วผมก็คิดว่า ยาก ยากที่จะมันจะฟื้นคืน คืนคืนคืนมาได้อีก ต้องรอเวลาอีกนานวิธีที่ป้องกันที่ดีที่สุดนะถ้าผมคิดนะความคิดผมก็คือ เราต้องแบ่งปันทรัพยากร บนโลกใบนี้ ให้ให้ให้ใกล้เคียงในระดับ เท่ากันที่สุด หมายถึงว่าจะไม่มีคนหิวโหยแล้วก็จะไม่มีคนที่รวยที่สุด
ครับ
เราจะบีบบีบบีบช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยให้ถ้าทุกคนมีมีกินมีอิ่มแล้วไม่ทรัพยากรในป่าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต้องเอามาใช้ถูกไหมฮะ ตราบใดที่คนยังหิวยังไม่มีอาชีพยังไม่มี
อืม
งานทำเนี่ยเขาก็ต้องหาอาชีพเสริม
ครับ ครับ
ที่หารายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองให้รอดในในชีวิตประจำวันของเขา นี่คือมันผลกระทบจากระบบทุนนิยมถูกไหมฮะ เมื่อมีความแตกต่างระหว่างชนชั้น ระบบทุนนิยมที่เราปฏิวัติอุตสาหกรรมมีคนที่รวยมากเลย
ครับ
อันดับหนึ่งถึงยี่สิบของประเทศมันมีอยู่แค่ยี่สิบคน แต่คนอีกเป็นล้านมันยังหิวโหยอยู่
คนค้นคนอวอร์ดครั้งที่เจ็ดค่าของคน เชิญคุณผู้ชมร่วมเสนอชื่อคนดีในดวงใจของคุณ คนที่คุณคิดว่าเป็นต้นแบบของความดีงามที่จะจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้คนในสังคมยุคปัจจุบัน ผ่านทางรายการคนค้นคน ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สอง หรือทาง เฟซบุ๊ก คนค้นคน ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายน
คนค้นคน